เดี๋ยววันนี้นะครับผมได้พาทุกท่านมาอยู่กันที่ซอยธรรมวิทยานะครับเพื่อพาทุกท่านมาพบกับคนดังเมืองสัตหีบที่หลายๆคนนั้นอาจจะยังไม่เคยพูดคุยกับเขานะครับซึ่งคนดังคนนี้ดังแน่ๆนะครับ นี่นะครับคนดังคนนี้ทุกท่านคงเห็นด้านหลังก่อนนะครับว่าเขาเป็นใครนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยมาสัมภาษณ์เจาะใจกันนะครับหลังจากที่เขานั้นได้ตกเป็นข่าวเป็นกระแสสังคมถึงกรณีได้เกิดเหตุทะเลาะวิวาทกันขึ้นที่บริเวณปากซอยธรรมวิทยา เมื่อช่วงประมาณกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ นี่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะได้มีโอกาสมาพูดคุยกับคนดังแหลม สัตหีบนะครับ ในหลายๆประเด็นที่สังคมอยากรู้นะครับ เราจะมาพูดคุยกันนะครับสวัสดีครับพี่แหลมครับ สวัสดีครับเชิญครับพี่เชิญนั่งนี้ครับพี่ นี่นะครับก็คนดังของเมืองสัตหีบนะครับแหลม
อืมนี่ตอนนั้น
ธรรมวิทยานะครับ
ตอนสมัยยังไม่รถไม่ชน
อืมอันนี้คือพี่เหรอครับ
อืมตอนรถไม่ชนเดือนหนึ่ง
อืม นี่คือรูปพี่แหลมตอนในอดีตนะครับตอนหนุ่มๆหล่อมากเลยนะครับ
อ่า ตอนนี้ครับผม
<laughs> นะครับก็วันนี้เราจะมาพูดคุยกับพี่แหลมกันนะครับในหลายๆประเด็น หลายๆท่านคงอาจจะรู้จักพี่แหลมนะนะปีนี้พี่แหลมอายุเท่าไหร่ครับเนี่ยพี่
ห้าสามครับ
ห้าสิบสามนะครับวันนี้เรา
ไม่น่าไม่น่าอยู่ไม่น่าเกินสามสิบอยู่ได้ไงวะ
<laughs> วันนี้เราจะได้มาคุยกับพี่แหลมกันนะครับว่าถึงในหลายเรื่องที่ชาวอำเภอสัตหีบอยากรู้นะครับ อันนี้นะครับก็ทุกคนคงรู้จักนะครับอันนี้ใครครับเนี่ยพี่พี่แหลมนะครับอ่าพี่แหลม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสัตหีบ
นะครับ ครับ
ผมแหลมวิรัตจันงามครับ
ครับ
หรือลุงแหลมไข่ไหม
วัน ครับวันนี้เราจะได้มาสัมภาษณ์พี่แหลมนะครับ
ครับ
พี่แหลมอนุญาตให้พวกเราได้เข้าสัมภาษณ์เนาะ
ได้ได้ครับ
ได้หลายๆเรื่องของชาวอำเภอสัตหีบ
ครับ
คงจำเหตุการณ์วันที่สิบสองมกราคมหกแปดที่ผ่านมาได้เนาะ
ได้ครับ ได้ครับ
พี่แหลมเองได้ตกเป็นข่าวโด่งดังมากในกรณีที่ทะเลาะวิวาทกับเจ้าของร้านยี่สิบบาททุกอย่าง
ข่าวครับ ครับเจ้าของยี่สิบบาทครับ
นะวันนี้นะครับคือผมจะไม่พาดพิงถึงในเรื่องของการที่พี่มีเรื่องนะผมอยากทราบว่าวันนั้นพี่ได้รับบาดเจ็บหมอระบุว่าพี่เป็นอะไรบ้างครับ
โดนแทงครับ
อ่ามีมีมีแผลตรงไหนบ้างครับ
แผลที่แขนครับ
เย็บกี่เข็มครับพี่
สามสิบแปดเข็มครับข้างในยี่สิบฝ่า
สามสิบแปดเข็ม
ข้าง ข้างในยี่สิบฝ่าข้างนอกสิบกว่าเข็มครับ
ก็รวมแล้วทั้งหมด
สามสิบแปดเข็มครับ
สามสิบแปดเข็มตอนนี้
ปากสามเข็ม
ปากสามเข็มอ่านะครับอันนี้เราก็ทราบนะครับเบื้องต้นหลังจากเกิดเหตุวันนั้น
ครับ
พี่แหลมเองก็ได้รับบาดเจ็บจากการมีการทะเลาะวิวาทกันในวันนั้น
ครับกระทะผมตัวตัวครับผมเลยลงมาครับ
อ่าไม่เป็นไรพี่แหลมไม่เป็นไรเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ
ครับ
นะก็ผมจะมาพูดพี่อย่างหนึ่งก่อนนะครับว่าหลังจากที่เกิดเรื่องในวันนั้นนะครับ ก็เป็นกระแสข่าวโด่งดัง
ครับว่าผมเป็นคนโรคจิต
ใน
แบบว่าใส่ร้ายว่าผมเป็นคนโรคจิตบ้ากาม ชอบลวนลามผู้หญิง ชอบหลอกเด็ก
อ่ะสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งเดี๋ยวผมจะถามพี่แหลมพี่แหลมตอบทีละคำถามเนาะทุกคนจะได้เข้าใจนะพี่นะ
ความจริง ครับ ครับ
ถามพี่ตรงๆก่อนเลยว่า
ครับ
ผมอย่าโกรธผมนะพี่บ้าไหม
ไม่ได้บ้าครับสติไม่ดี
ครับอ่าเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวผมเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเท้าความให้ฟังก่อนเนาะ พี่แหลมเกิดอุบัติเหตุเมื่อไหร่ครับ
ครั้งแรกในชีวิต
ที่หนักที่สุดครับ
สิบเจ็ดมีนาสองห้าสามสี่ครับวันอาทิตย์นะครับ
ประสบเหตุอะไรขึ้นครับวันนั้น
รถมอเตอร์ไซค์ประสบอุบัติเหตุชนกับรถมาด้าเก็บหญ้าให้กระต่ายหน้าซอยเคอนาวีครับ
เป็นยังไงบ้างครับครั้งนั้น
สลบยี่สิบวันครับ
สลบไปยี่สิบวัน
ยี่สิบเอ็ดวัน
แล้วมีการผ่าตัดตรงไหนบ้างครับ
โชคเจาะหัวรูนึงครับผ่าหัวร้อยกว่าเข็มครับ
ผ่าตัดสมองขอโทษนะครับพี่ อ่าผ่าตัด
ร้อยร้อยกว่าเข็มครับ
สมองเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่พี่พี่แหลมได้เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่
ครับ
ทำให้
โชคเจาะหัวรูนึงโชค
อ่าสมองกระทบกระเทือน
ครับ
พักรักษาตัวไปนานแค่ไหนครับพี่ กว่าจะกลับมาเป็นปกติได้
เดินไม่ได้สี่ปีครับ
เดินไม่ได้สี่ปีแล้วก็ได้รับการกระทบกระเทือนที่
ครับ สมอง
ศีรษะด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
อ่านี้นะครับหลายท่านเองอาจจะไม่เคยทราบถึงประวัติของพี่แหลม
ครับ
ว่าพี่แหลมคนนี้เคยประสบอุบัติเหตุครั้งใหญ่ในชีวิต
ครับ ครับครับ
เมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่
ครับ
ทำให้นอนหลับไปยี่สิบวัน
ครับ
สลบไปยี่สิบวันนะ
ยี่สิบเอ็ดวัน
แล้วก็ได้มีการผ่าตัดช่วงบริเวณสมอง
สมอง ครับ
นะครับและก็เดินไม่ได้มาถึง
สี่ปีครับ
สี่ปี คราวนี้ทุกคนคงจะพอทราบคำตอบในใจกันแล้วนะครับว่าสิ่งหนึ่งทำไมคนถึงว่าพี่แหลมแบบนั้นเพราะหลายๆคนอาจจะไม่เคยเข้าใจนะครับ
เพราะว่าพี่แหลมบ้า
เขาหาว่าพี่บ้าอ่าขอโทษนะครับหลังจากที่พี่หายดีพี่ประกอบอาชีพอะไร
ค้าขายครับขายเสื้อผ้าขายกางเกงยีนรีวาย แล้วมาเลิกขายตอนที่พ่อตายปีสี่สิบ
ครับ
เป็นเจ้าแรกที่ขายหนังสือพิมพ์รีวายนะครับ
ครับ
ต้องคนเก่าๆจะรู้จักผมดีมากครับ
ครับ แล้วพี่แหลมขายอะไรอีก
ขาย ขายผักกับแม่
ครับ
ขายแกงกับแม่
ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ขายข้าวเหนียวสังขยาห่อละห้าบาท
ครับ
ขี่ไปถึงพัทยาใต้ครับ ขี่ถึงบ้านฉาง
ขายอะไรอีกครับพี่
ขายเดี๋ยวนี้มาขายห่อหมกปลาอินทรีครับ
ครับกุ้ยช่ายทอดก็ขาย
ขายทุกอย่างครับ
อ่านะครับนี่คือแหลมที่หลายๆคนมองว่าพี่คนนี้
ไม่ดีไม่สมประกอบ
ไม่ ไม่สมประกอบแต่พี่เขาก็ประกอบอาชีพเพื่ออะไรครับพี่ หาเงินเพื่ออะไร
เพื่อเลี้ยงแม่สมัยนั้นเดี๋ยวนี้แม่ผมเสียไปแล้ว นี่อยู่กับน้องอยู่กับหลานครับเลี้ยงหลานแล้ว
คือเลี้ยงตัวเองหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว
เลี้ยงเลี้ยงหลานเลี้ยงตัวเอง
นี่นะครับคือหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าสิ่งหนึ่งเราจะยังไม่พูดถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับเอาในด้านนี้ก่อนว่าพี่แหลมคือใครเป็นยังไงและเกิดอะไรขึ้นนะครับก็คือคนหนึ่งที่ประกอบอาชีพค้าขายมาตลอดหลายๆอาชีพนะครับเอาละครับพี่แหลมคือสิ่งหนึ่งหลังจากเกิดเหตุแล้ว ผมขอถามเรื่องหนึ่งได้ไหม
ใช่ครับ
ทำไมพี่แหลมถึงคิดที่จะไปแจกลูกอมเด็กๆครับขอความรู้สึกจริงๆในลูกผู้ชายเลยอะ
ผมแจกตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดสมัยนั้นส่งหนังสือพิมพ์
อ่า
ถ้าคนสนิทจะรู้นะผมส่งหนังสือ
เขาเรียกแหลมส่งหนังสือพิมพ์ใช่อ่าครับ
ครับ เขา ผมคิดว่า เห็นน้องๆหลานผม
ครับ
ตอนเช้าไปเรียนหน้าบึ้งหน้าตึงไม่ได้ทำการบ้านก็มีครับ
อือฮึ
เฮ้ยน้องทำไมหน้าแบบนี้วะ มันก็เลยสวยทุกคน ผม สองห้าสี่เจ็ดปีผมซื้อลูกอมเต็มตะกร้ารถนะ วันหนึ่งผมส่งหนังสือพิมพ์เจ็ดร้อยฉบับ
ครับ
กำไรวันละพันสี่ นะ
ครับ
ตั้งแต่สี่เจ็ดครับ ผมโยนลูกอมแจกรถทุกคัน
ครับ
ที่ผมเจอและที่เห็นเด็ก
ครับ
รถตู้เด็กสมาธิจะจะโบกผมทุกคนว่าพี่แหลมพี่แหลมถ้าเรียกผมลุงแหลมคนนั้นจะไม่ได้กินนะครับผมชอบเรียกพี่แหลม
อ่า เด็กๆเจอก็ต้องเรียกพี่แหลมพี่แหลม
ครับ
แล้วพี่แหลมให้อะไรกับพวกเขา
นักข่าวเลยครับนักข่าวนี้ก็ได้กิน
อ่า พี่แหลมพี่แหลมแจกอะไรพวกเขา
แจกลูกอมครับ
เพราะเพราะอะไรถึงอยากให้
เพราะอยากให้เขามีรอยยิ้มครับมีความสุข
อยากให้เขามีความสุข
ครับมีความสุข
จึงเป็นจุดเริ่มต้นนะปีสองพันสิบเจ็ด
ครับ
ที่แจกร่วมให้กับเด็กๆชาวสัตหีบมาตลอดมานะครับ
ครับผม ครับ ครับ
งั้นผมขอถามเรื่องสำคัญเลยนะ
ครับ
แล้วทำไมถึงเกิดเหตุข่าวในด้านไม่ดี ขอโทษนะพี่ที่มองว่าพี่ อันนี้ขอผมผมขอให้พี่พูดตรงๆกับชาวสัตหีบ ไม่มีใครโกรธ คนเรามันมีความจริงมันก็คือสิ่งความจริงใช่ไหมพี่ คนเราทำผิดได้ทำไม่ดีได้ทำดีได้ใช่ไหมพี่
ครับ
วันนี้สิ่งที่พี่พูดเนี่ยมันจะออกไปสู่สังคม ผมอยากให้พี่พูดความจริงกับทุกคน
ครับ
ว่าทำไมถึงมีข่าวในด้านลบในเรื่องของการที่พี่ไปอ่าขอโทษนะครับ ไปลวนลาม ไปพูดแตะอ่างไปพูดไม่ดี หรือไปลักษณะทำให้ผู้หญิงเกิดความหวาดกลัว มันทำไมถึงมีกระแสข่าวแบบนั้นออกมาครับพี่ พี่บอกกับผมได้ไหมเพราะอะไร
ผมแต่ในใจผมแต่ผมคิดดีนะครับแต่มองผมคิดดีทุกคน
ครับ
ผมปกป้องน้องได้ทุกคนหลานได้ทุกคนครับ
ครับ
เอาสิ่งที่ดีจำสิ่งที่ดีผมไปใช้กันแล้วกัน
ครับ
สิ่งที่ไม่ดีพูดถึงมันครับ
แต่อาแบบมีแซวไหม
มีแซวแซวเรื่องปกติครับผู้ชายเจอผู้หญิง
แต่แต่เนื้อต้องตัวไหม
ผมก็มีลูกหัวตบหัวเยอะ
อ๋อมีรถหัวตัวหัวเด็กๆบ้าง
หลานๆผมผมคิดว่าเป็นน้องนะครับถ้าคิดว่า
แต่ว่าอ๋อ คือการจับตบหัวตบอะไรเล่นๆกันหยอกกัน
ครับ ผมก็มีจับมือมาเอาลูกอมใจครับบางทีครับเพราะว่าถ้าหยิบเองนี่หยิบเป็นกำ
อ่า ครับ ครับ
นะครับ
อืม ก็เลยทำให้มองเหมือนว่าพี่แหลมเนี่ยไปแตะอังเขาไปแบบนั้น
ครับ อรุณามครับคิดอย่างนั้นนะ
แล้วที่ผ่านมาพี่เคยไปทำอะไรไม่ดีไหมเรื่องรุนแรงกับผู้หญิงไหม
ไม่เคยพาใคร ไม่เคยพาใครไม่เคยพาผู้เยาว์ครับ
ไม่เคย
แต่คดีผมคือ ปีหนึ่งปี ปีห้าสิบกว่าเนี่ยผมโดนคดี
คดีอะไรครับพี่บอกได้ไหมฮะ
อนาจารครับ
แล้วเขาว่าไงแล้วเขาตัดสินยังไงตอนนั้น
คุมประพฤติครับ
ไม่ได้ติดคุกเนาะ
ไม่ติดคุกครับ
คุมคือไปรายงานตัวคุมประพฤติ
ครับ
แล้วก็เสียค่าปรับเหรอครับ
ครับครับ
เสียค่าปรับไปเท่าไหร่พี่
หมื่นหนึ่งครับหมื่นหนึ่งครับ
หมื่นหนึ่งให้กับศาลใช่ไหมหรือให้ให้ผู้ให้เจ้าทุกข์พี่ไปพี่ไปทำอะไรบอกได้ไหมตอนนั้น
ให้กับเจ้าทุกข์ ครับ ผมไปล้มครับในหน้าประตูกรอแล้วผมดึงตัวขึ้นมา
อ่า
ผมเห็นเด็กคนนี้ยืนอยู่ผมก็ดึงตัวจับมาครับ
อ่า
แล้วลูบไปโดนหน้าอกแล้วก็รอพอเห็นว่าผมไม่จับโดนหน้าอกเด็กโดยผมไม่ตั้งใจเขาก็มาจับผมจับตัวผม
หาว่าพี่เป็นลวนลามน้องเขาหน้าพันธุ
ครับผม พี่แบงค์เป็นหัวหน้ารปภครับ
อ่าไม่เป็นไร แต่คือครั้งนั้นพี่ก็ยอมรับผิดในความผิดพลาดแม้ว่าอาจจะเกิดในจากความไม่ตั้งใจที่พี่คิด
พี่แบงค์เป็นนายทหารนะ ครับ ครับ ครับ
อ่า ไม่เป็นไรก็คือครั้งเดียวเนาะ
ครับเดี๋ยวครับ
หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรมา
ครับ
สิ่งต่างๆที่ผมต้องมาคุยกับพี่ในวันนี้พี่แหลม
ครับ
คือผมเชื่อว่าพี่แหลมคงไม่เคยได้ไปคุยกับใคร และคงไม่เคยได้ไปออกสื่อสังคมที่ไหน ที่จะมีโอกาสได้พูดในความในใจของพี่
ครับ ครับ
ในในอีกด้านหนึ่ง
ครับ
ที่ประชาชนชาวบ้านอาจจะไม่เคยรู้
ครับผม
และทุกคนก็มองเข้าใจพี่แหลมเป็นคนน่ากลัว
ครับ
เป็นคนที่ผู้หญิงต้องกลัว ว่าพี่หลิมอ่าพี่แหลมอาจจะเป็นคน
เพราะเป็นบุคคลอันตราย
ครับ พี่แหลมอาจจะพูดเป็นคนพูดทะลึ่งมีไหม
เพราะ ไม่เยอะแต่ผมก็ไม่ได้นึกมาก
มีบ้าง อ่า ไม่ได้พูดมาก
ไม่คิดว่าเป็น
เอาอย่างนี้นะพี่นิดนึงนะครับนะ พี่แหลมครับ ผมก็เป็นกลางเนาะ ผมเองก็เกิดที่นี่เห็นพี่มาตั้งแต่ผมยังเล็ก วันนี้ผมเป็นกลางแล้วก็อยากให้พี่ได้มีโอกาสได้บอกกับสังคม สิ่งที่มัน ผิดแต่พี่ พี่รู้ตัวไหมว่ามันก็คือผิด
ครับเยอะเยอะ
พี่รู้ไหมว่าบางทีมันก็ทำให้สิ่งที่เราคิดว่าไม่มีอะไร มันก็ทำให้ประชาชนมองหวาดกลัวได้ เพราะเขาไม่รู้จักเราใช่ไหมพี่แหลม ใช่ไหมครับ พี่แหลมมีอะไรอยากจะบอกสังคมในเรื่องนี้ พี่แหลมอยากจะบอกอะไรกับพวกเขากับสิ่งที่บางคนที่เขารู้สึกกลัวพี่หรือเขาไม่เข้าใจพี่บ้าง บอกได้เลยพี่บอก
คิดคิดว่าผมเป็น เป็นพี่เป็นน้าเป็นลุงนะครับอย่าคิดผมอย่างนั้น
ครับ
ด่าได้ใช้ได้ครับผมไม่แรงวันนี้นะ
ครับ
ผมสามารถปกป้อง ผม อดีตผมเคยพาเด็กสตีบตีตีหลายที่มากเลยครับ
รู้กันดีอยู่แล้วว่าพี่แหลมไม่ไม่ไม่กลัวใครไม่ยอมคนแต่ไม่เคยรังแกใครใช่ไหม
ครับ ผมไม่เคยรังแกไม่เคยข่มใครครับ
ครับ
ผมไม่จะให้
ครับ
แต่ที่ผมได้รับคือ กัน
อ่าพี่แหลมอย่างนี้นิดนึงนะครับ คือคือตรงเนี้ย พี่แหลมสามารถปรับปรุงได้ไหม ปรับปรุงให้คนสัตหีบรักรักพี่ได้ไหม
มันอยู่ที่ใจคนแล้วน้องนะ
เข้าใจไม่ใช่หมายถึงว่าคำว่าปรับปรุงหมายถึงว่าในเรื่องของผู้หญิง
เออ
การใช้คำพูดการที่เราจะไปโดนเนื้อต้องตัวเราเราเลี่ยงได้ไหมพี่ เพื่อเพื่อทุกคนก็จะได้สบายใจ พี่แหลมก็จะได้ไม่โดน
โอเคครับ
ทำได้ไหมพี่
ได้ครับ
พี่พี่แหลมรู้ไหมว่าจริง ๆ แล้วมันมีคน อีกมากมาย ที่เขาเข้าใจพี่
ระวัง
ไม่ใช่ครับ เขาเข้าใจพี่ เขารักพี่เขาเห็นพี่มาตั้งแต่เขาก็ยังเป็นคนสัตหีบมา ทุกคนที่ยังเปิดร้านให้พี่กินข้าว
กินฟรี
ทุกคนที่ยังต้อนรับพี่
ก๋วยเตี๋ยวเรือริมคลองกินฟรี
ก็แสดงว่า ครับ ก็แสดงว่าพวกเขายังเข้าใจพี่
ครับ
แต่เขาเพียงแค่ไม่ได้ไปออกความคิดเห็นในสังคมในสื่อโซเชียล
ครับ ครับ
วันนี้พี่แหลมครับ พี่แหลมมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่เขารักพี่ คนที่เขารู้จักพี่ คนที่เขาคิดดีกับพี่ ที่เขาเป็นห่วงพี่ พี่มีอะไรอยากจะฝากถึงพวกเขาไหม ยกมือบอกเขาเลยพี่
ก็
ยกมือบอกเขาบากบอกเขาเลยพี่
ขอบคุณครับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่รักและเข้าใจผม ผมก็คิดอย่างนี้กับพี่ทุกคน
ครับ
ผมคิดดีทุกคนในสัตหีบผมกล้าสาบานได้
ครับ ครับ
ลูกหลานผมทุกคนในสัตหีบนะผมตายแทนได้ทุกคน
ครับ
ผมไม่ยอมถ้าใครมาทำลูกหลาน
พี่รักคนที่นี่ไหม
รักทั้งสัตหีบครับ
พี่เกิดที่นี่ไหม
ผมเกิดที่นี่ผมไม่เคยเกลียดใครบนสัตหีบ
พี่รักแผ่นดินตัวเอง
ครับ
นะก็นี่นะครับก็
เป็นแผ่นดินพ่อแผ่นดินแม่
ก็อยากจะ ผมต้องการอยากให้ทุกคนเข้าใจเนาะ ไม่มีเราไม่อาจทำให้ทุกคนรักเราได้นะพี่แหลม
ครับผมไม่สามารถให้ทุกคนมารักผมคนเดียวได้
ครับ
แต่พี่เห็นหน้าผมจำไว้ว่าผมแหลมด่าได้ใช้ได้แต่ห้ามเตะ
ครับ ครับ
นะพี่นะ
ครับ ก็ก็นี่นะครับ ทุกคนก็ได้รู้จักพี่แหลมในมุมที่ไม่เคยได้ฟังจากพี่แหลมเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นก็ว่าไปตามกฎหมายนะครับ
ครับ
พี่แหลมนะ
ครับ
ผมก็ไม่อยากให้พี่ไปมีปัญหากับใคร ไม่อยากให้พี่ไปทะเลาะกับใครหนึ่งคือมันจะทำภาพลักษณ์ของตัวพี่เอง มันทุกคนไม่ได้รับรู้ถูกไหมครับพี่
ครับ
ผมพูดในฐานะที่ผมก็เป็นน้องคนหนึ่งที่เป็นห่วง
อืม
สิ่งใดไม่ดีเราก็ขอโทษกันไป
ครับ
เราก็ปรับปรุงใช่ไหมพี่ พี่แหลมรู้ไหมว่าทุกคนไม่ได้เคยมองพี่ไม่ดีในหลาย ๆ เรื่อง แต่เขาแค่ชื่อเสียงในเรื่องของ
ผู้หญิง
ใช่ เพราะว่าเวลาที่มันออกข่าวไปแล้ว เวลาที่มัน มันเป็นข่าวไปแล้ว หรือมีคนไปโพสต์ ในความไม่เข้าใจก็ดี หรือสิ่งที่พี่ทำมาน่ะ มันอาจจะ
คนที่เกลียดก็ขอให้เกลียดต่อไปครับแต่ผมไม่ได้เคยเกลียดเขาจำไว้ ผมด่าได้นะใช้ได้นะครับแต่
ถ้าวันนี้พี่เจอคนที่เกลียดพี่จะทำยังไง พี่จะพี่จะคิดอะไรไหม
ผมไม่เคยคิดแก้แค้นยังให้เกียรติออกไป
จะโกรธเขาไหม
ไม่โกรธผมไม่เคยโกรธใครแต่ใช้ผมได้ด่าผมได้เหมือนเดิม
ครับ ดีแล้วพี่ ครับ คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่า
คนรักเป็นร้อยคนเกลียดมากกว่าล้าน
ฮะ
นะครับ
ครับแต่พี่ก็ยังพร้อมจะสู้ต่อไป
ครับ
นะครับพี่นะ ก็ผมเองก็เป็นสื่อเนาะเป็นสื่อกลาง
โอเคครับ
ก็อยากเอาสิ่งเหล่านี้ไปให้สังคมได้รับรู้ในความรู้สึกของคนที่ชื่อแหลม
ครับ
และทราบประวัติที่แท้จริงว่า พี่แหลม เป็นใครมาจากไหนและเกิดอะไรขึ้นในชีวิตพี่เนาะ
อืม ครับ
วันนี้ทุกคนก็คงรู้นะครับว่าพี่แหลมคนนี้นะครับ
นะดี
อ่า ให้ดูหน่อยพี่ดูรูปหล่อๆหน่อย
นี่ก่อนรถชนครับ
ใครอาจจะยังไม่ไม่เคยเห็นเขาในตอนหล่อๆนะครับ
ก่อนรถชนเดือนนึงครับ
นี่นะครับ แหลมสัตหีบนะครับ เป็นคนที่มีความหล่อมาก ก่อนที่จะเกิดรถชนเนาะ
ครับ
แล้วก็เป็นคนสัตหีบที่รู้จักกันดีนะครับ หลายๆ คนอาจจะยังไม่เคยรู้จักเขา ในวันนี้ผมได้พาทุกท่านมารู้จักตัวตนของพี่แหลม และทุกคนคงจะทราบกันดีแล้วนะครับ ก็ใครจะคิดยังไงก็สุดแล้วแต่นะครับ
ครับ
วันนี้ก็ พี่แหลมเองก็สัญญากับพวกเราแล้วว่า
ไม่เคยเกลียดใคร
พี่แหลมจะปรับปรุง
ด่าได้ใช้ได้
ในเรื่อง พี่แหลมจะปรับปรุงในเรื่องของผู้หญิง
ผู้หญิง
อ่ะมีอีกเรื่องหนึ่งพี่ แล้วหลังจากหายดีแล้ว ยังจะกลับไปแจกลูกอมเหมือนเดิมไหม
ขออนุญาตผมทำผมเลิกไม่ได้
ครับ แล้วยังจะประกอบอาชีพเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมค้าขายครับน้อง
พี่จะขายอะไรต่อครับพี่
ขายกุ้ยช่ายทอดขายห่อหมกไปซี
ครับ
ของผมไม่อร่อยให้ต่อยหน้า
<laughs> ก็นี่นะครับ ก็พี่แหลมก็มีกำลังใจเนาะ
ครับ
ที่จะเดินสู้ต่อไป
ผมสู้ครับ
ตอนที่พี่โดนด่าท้อไหม
ไม่ไม่ผมก็ไม่ถ้าเป็นคนอื่น
ครับ
ผมคิดว่ามันแบ่ง เอง
พี่แหลมฟังนะ ผมเป็นน้องพี่
ครับ
ผมทำงานก็มีคนเกลียดผมเหมือนกัน ต่อให้ผมทำดีแค่ไหน ก็มีคนไม่ชอบผมเหมือนกัน
อืม
ฉะนั้นผมก็อยากให้พี่สู้ต่อไปนะ
ครับ
สิ่งใดที่พี่สัญญากับพวกเราชาวสัตหีบแล้วพี่จะปรับปรุง
ครับ
ผมจะเฝ้ารอดูวันที่พี่เป็นคนที่ทุกๆคนรัก นะครับ พี่ คนที่ไม่ชอบพี่วันหนึ่งเขาอาจจะรักพี่
มองส่วนดีของผมนะครับ
ครับ
เจอผมที่ไหนคุณ กระจกรถนะครับถอยหลังได้ครับแต่ต้องเปิดกระจกผมโบกได้ครับ
ครับ ครับ
ผมคิดดีผมไม่ได้คิดร้ายใคร
ครับ โอเคนะครับก็วันนี้เราก็จากกันไปนะพี่แหลมนะ
น้องสวัสดีครับพี่พี่น้องๆทุกคน
ก็ ไว้มีโอกาสก็อุดหนุนพี่แหลมหลังจากนี้จะขายอะไรพี่
คุณชายทอดหอมหมกไปซี
กุ้ยช่ายทอดกับห่อหมกปลาอินทรีแล้วก็จะยังแจกลูกอมเหมือนเดิม
ครับเหมือนเดิม
ไม่ต้องกลัวใช่ไหมพี่
กูไม่เคยเกลียดใครไม่ต้องกลัว กูไม่รังแกใครกูไม่กัดใครครับกูไม่กูไม่มีฟัน
พี่แหลมเคยรังแกใครก่อนไหม
ไม่เคย
อ่าแหลมคนนี้ไม่เคยรังแกใครก่อนนะครับ
นี่ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับที่โดนต่อยก่อน
<laughs> ไม่เป็นไรพี่นะก็ขอให้พี่สู้ต่อไปนะครับนะ
นะครับ
ครับ